วันต่อวันด้วยพระคำ จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่สิบสาม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่สิบสาม กล่าวกับเราว่า และบัดนี้ทั้งสามสิ่งนี้ยังดำรงอยู่ คือความเชื่อ ความหวัง และความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดในสามสิ่งนี้ และในหัวข้อนะครับที่อยากจะแบ่งปันจากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่สิบสาม ผมให้หัวข้อว่าความรักใหญ่ที่สุด ความรักใหญ่ที่สุด นี่เป็นคำที่อาจารย์เปาโลที่เป็นผู้เขียนพระธรรมหนึ่งโครินธ์ได้กำชับและเรียกร้องให้ผู้เชื่อในเมืองโครินธ์ที่จะเป็นคนที่สำแดงความรักของพระเยซูคริสต์ออกมา สำแดงความรักแท้ออกมา ซึ่งในเมืองโครินธ์ที่เต็มไปด้วยสภาพความแตกแยกปัญหาของสังคม รวมทั้งในคริสตจักรเวลานั้นมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับ และศีลธรรมที่เสื่อมลงในเมืองนั้นก็ส่งผลต่อผู้เชื่อด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้เขาเองไม่สามารถสำแดงความรักที่แท้จริงออกมา ทำให้เขาคำว่ารักในทางที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังย้ำเตือนให้เขาเองได้เห็นความสำคัญของความรัก ความสำคัญของความเชื่อของความหวัง ซึ่งความรักใหญ่ที่สุด ความรักใหญ่ที่สุด เพราะความรักจะช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นนั้นดีขึ้น ความรักจะช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น ด้วยสังคมที่เขาอยู่ด้วยศีลธรรมด้วยปัญหาของคริสตจักรที่เผชิญอยู่ในเวลานั้น สิ่งเดียวก็คือความรักที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่น ที่จะช่วยให้บรรยากาศในคริสตจักรดีขึ้น ด้วยการสำแดงความรักที่แท้จริงออกมา เหมือนอย่างที่พระเยซูทำต่อสาวกของพระองค์ สอง ความรักจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความเชื่อความหวังอันแท้จริงที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นเมื่อผู้เชื่อได้มีความหวังใจในพระองค์ ความรักจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนบ่งบอกความเชื่อความหวังอันแท้จริงในพระเยซูเช่นเดียวกัน เพื่อจะทำให้ความรักของพระเยซูนั้นได้ถูกส่งต่อไปยังคนในสังคมในเวลานั้นด้วย ดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลายด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าความรักใหญ่ที่สุด วันนี้เราสามารถสำแดงความรักเลียนแบบจากพระเยซูได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่นดีขึ้นได้ สอง ความรักจะเป็นตัวบ่งบอกหรือชี้วัดความเชื่อความหวังอันแท้จริงที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกันเหมือนกับพี่น้องชาวโครินธ์ ขอพระเจ้าอวยพรและหนุนใจด้วยพระวจนะของพระองค์เติบโตกับพระองค์ด้วยพระคำของพระองค์วันต่อวัน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ